บนมาบนมา
ยาวมันเช็คอยู่
เฮ้ยอยู่ก้านบนเยอะนะก้านบนอะ
บนจะเข้าบนจะเข้า
เดี๋ยวดูเอคนเดียวนะ
เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าประตูเลยเนี่ยพี่
เฮ้ยพี่ดูขึ้นไปดูบนเลยพี่ออฟเอเชียดูยาให้อยู่ บน
ไม่ได้ดูยาวนะ
ไปดูยาวเลยดูเอ
ตาย ตาย
เอยาวเอไกล
หน้าหลุดโอ้ยคุมโดดหน้าหลุด
เอลงบ่องอะ
พี่แจงพี่อยู่ไกลตัวหนึ่งพี่ สวยครับ
ตัวนี้หน้าหลุดตัวนี้หน้าหลุดเสีย คุมโดดล่าสุดเจอ เฮ้ยไม่โดนเลยอ่ะ
ไอ้เฮียยิงไม่โดนสักนัด
เอาไงพี่ออฟ
ใครใครใครติดสีไฟไว้อะ กดกดสีไฟกดสีไฟ
ไม่มีซีไฟของเพื่อนเรา
เอาไอ้เหี้ยบั๊กเหรอ
ใช่พี่ ของคนที่ตาย
เอ้ากูก็งงไอเซียแปะแต่ผมคิดเห็นเซียตายไม่เห็นหายผมคิดว่าคนอื่นแปะ
Okay, let's go.
ช้านะขอช้านะ เจ็บสอง
มากลับมา
ตาย ตาย
โอ้หลุดนะ
เฮ้ยพี่ผมเหลือสี่แปดนะ
บนเดิน แท่น
เอเอลงแล้ว
อย่าเล่นอาร์กว่าพี่ฟิว
โยนให้พี่พี่เล่นเองเชียร์เล่นคลิปไป
พี่ไม่มีอ่ะ
เอาอยู่โยนเอาไปพี่
บ้าเปล่ากูไม่เล่นฟรีไฟ
เอเข้าสองตัว ไอ้บีบีไม่ใช่เอ
เข้าแล้ว
เอเข้าแล้วบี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 เข้าแล้วอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวนึง สอง
ใจเย็นใจเย็นโดดโดดจะโดด เอ้ยมันลงสามแยกตัวหนึ่งว้าวไม่ใช่
ล็อกซ้าย
Bomb has been planted.
สวย เดี๋ยวเอาอังมา
เล่นยังไงมันช่างมัน
Okay, let's go.
นี่ยาไม่มีเลยเหรอพี่อ๊อฟ
ปาดแม่งแล้วหน่อย
ผมดูระเบิดบนนะ ระเบิดบนตัวหนึ่ง ตาย
โอ้โหหน้าหลุมโคตรเคี้ยเลยโดนหนีระเบิดข้างบนมาโดนยิงหัวกูเม็ดเดียว
ไกลบีไกล
โอ้ย
พี่ฟิวดันไปไหมวะ
ไม่ระเบิดลงข้างหลังกูไง
สวยพี่ สวยพี่ไม่ไม่ต้องบวกเยอะนะ
ไปปาด
บนจะเข้ามันรอปาระเบิดส่งอยู่
เที่ยวเองวะ
ล็อกบนตัวหนึ่งนะ บนบน สวยแล้ว เข้าแล้วเข้าบีแล้ว
อยู่บนอยู่เลย
ลงสามแยก ใช่เปล่าไม่ใช่ มาแล้วสามแยก วันนี้น่าจะโดดเอมั้ง
แยก
สามแยก ยาอยู่
สวยพี่
Headshot.
ว่ากูมาเป็นซีมดีนี่หว่า
All right, let's move out.
ได้แล้วรอบเนี้ยบอก
บนมาละ ระเบิดบน
โอ้ยเหี้ยระเบิด เข้าแล้วเข้าแล้ว
ยาวมีอ่ะพี่
เหลือสิบนะ
โอเคพี่ มันตายที่แล้วมาสามตัวกูมองไม่ทัน สวยพี่
คนไกล
นั่งเขียวอ่ะ
ครับดันยาอยู่ไหน แค่แป๊บเดียวพอ พี่
Okay, let's go.
ไม่เห็นกลับ
เดี๋ยวด้านเน้งไปฟิวดูหน้าไปละ
อ่ะไป
พี่เบียร์พี่เอาไหนแท่นบน
พี่ดูเอให้พี่ดูเอ
เดี๋ยวด้านให้พี่
โอเคโอเค
แม่งรอปาระเบิดพวกเหี้ยอะไร เยอะมาดักอีก
เฟิร์สระวังระเบิดบอลนะพี่ผมดูให้อยู่
จะโดนระเบิดตัวเอง
สวยพี่
ยาวสองยาวสองพี่กลับมาแล้ว
ทำยาวอ่ะยาวอ่ะ สวยพี่
ยาวสอง
ต่อเลยอ่ะ
สวยปั๊ม ทำได้ ช็อต
ฆ่าเป็นไก่เลยนะ
เกมนี้เล่นกันอยู่คนสอง คน
All right, let's move out.
ที่กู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  ระเบิดบอลนะจ๊ะ
เวอร์
แอบ
โอ้โห
เอาเอง
สว ย
Blue team win.
ชนะแล้ว ไม่เย็นเหรอ
ที่ออฟ
<laughs>
เสียปลารับเป็นปะยังปลารับเป็นอยู่ปะ
ไม่เป็น
ฮะ เสียปลาเป็นปะหรือไม่เป็น
ถามใครวะนะ
ไม่เสียปลาเป็นปะ
ตามไม่เป็นสักที่อ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไปซะหน่อยดีกว่า
อันเสียล็อกบนไอเสียล็อกบนพาเพื่อนเข้าบนสองนาทีครึ่งพี่ออฟปลาบนปลาเข้าบีบนนะสองนาที สามสิบเจ็ด ไอสองทีสามหกปลา เข้าสองนาทีครึ่งนะบีบนอะ
ไอ้เหี้ยแผนแชมป์นี่หว่า
เอาสีไฟสละ รอสีไฟให้อ่ะ
มีชั้น เอ บนอ่ะทางเข้าแคบๆอ่ะ
เล่นหน้าแก้กันเลยครับ
ห้าหนึ่งนี่เราต้องต้องกี่วินวะพี่
ต้องเราก็ต้องได้สองวินเนี่ย เลย
ต้องชนะเขาแหละเล่นๆไปเรื่อย ไม่แพ้เขาหรอก
อะไรตัวเตะเอาเข้าด้วยอ่ะ ผมตีแขนกัน นะ
Okay, let's go.
นี่บ้าปลาห้องรับตรงนี้ป่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไป
เอามาพี่ไป
พี่ออฟพี่ออฟปลายัง
ลืมลืม
หายแล้วปลาไปเลยปลาไปเลยปลาไปเลย เข้าเลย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 
ไปไปไป
คนเงียบคนเงียบ
แม่งแม่งกันลึกแน่เลยว่ะ
โอ้โหยเลื่อนตกอีกกูเฮียเออ
โดดไปไหมพี่เบล แยกตัว
ปลาระเบิดแข่งมันวะเฮียเล่นข้างหน้ามึง
พี่ไฟห้องรับ
แยกตัวบนตัว
บน
เข้าบีเข้าบี
ตัวหนึ่งเสียในเบียร์ เอาไม่เข้าเหรอหรือบั๊ก
เอ้ยสามแยก
ไอ้สามแยกตัว
เข้าบีมาเข้าบีมา
พี่ออฟ พี่ออฟเข้าบีไปเพื่อนอยู่ในบีแล้ว หมวกหลุด
วางพี่
เสียดู คุยกันเลยใครดูไหนอะ
Bomb has been planted.
กลางกลางตัว
Helmet protection.
กลางกลางสองกลางสองกลางสอง
Headshot.
เจ็ด
เออสวย
ธรรมดาจริงเด็กเฮียนี่
ไม่ธรรมดา คนหนึ่งเก็บสี่คนหนึ่ง เก็บหนึ่ง
All right, let's move out.
เก็บเด็กไม่รู้ปัตตะแบง
พี่ออฟมึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้เฮียกูบอกสองนาทีมึงโห เออรู้แล้วผมเห็นแล้วแหละ
มันติดตีไฟห้องลับนะ
เฮ้ยเล่นยาวเล่นยาวสามเออเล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 ่นหน้าเลเล่นหน้ากับพี่เล่นที่เหลือเล่นเล่นยาว
ไปกูไปยาวเหรอ
ผมเล่นหน้าคนนี้ก็ได้เราเลยเล่นยาว จะเข้าแล้วบอกเดี๋ยวปาระเบิดช่วย
ไอ้พี่ฟิวนี่ผมเปิดให้ผมเปิดให้
เอตัวหนึ่งนะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว หนึ่งนาทีเฮ้ยสองนาทีเข้าเข้าเข้ายาวได้ป่ะเดี๋ยวปาบักให้แล้วลงลงปัดเอนะ เอาเลยลงเอเลยลงเอลงเอลงเอ อย่าพึ่งนะ ไป
อะไรนะ
โอ้ท่านเอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แยก
สวยพี่ เออ
อุ้ยบักบักตัวสามแยกบักตัวสามแยก
สามแยก
บักตัวท้ายบักตัวท้ายบักตัวท้าย ลงเอดิ
จะลงเอมาแล้ว
ลงเอลงเอ บัก
ปักปักปักโอ้โหไอ้เหี้ย จิ๊บปาย
เอ ไว มันชอบมีคนอยู่แท่นแล้วติดซีไฟ
มีมีแท่นมีเนียนเนียนแท่นเนียนแท่น
เอ ไว เล่นยาว เอง
Okay, let's go.